เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ โปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังวัดเวียงตั้ง ตำบลวังธง อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ในการบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทรงเป็นองค์ประธานจัดงาน ท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรพระมารดา และหม่อมหลวงสราลีกิติยากรพระคณิษฐา เป็นเจ้าภาพร่วมจัดงาน เพื่อนำปัจจัยสมทบทุน บูรณปฏิสังขรณ์พระพุทธรูป พระพุทธบรรพตธรรมรัตน์ โสมสราลีกิติมงคล ขนาดหน้าตักกว้าง หก เมตร สูง เก้า เมตร ซึ่งจัดสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประดิษฐานณด้านหลังวัด ติดกับสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ได้เคารพบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล วัดเวียงตั้งสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ปัจจุบันมีพระภิกษุจำพรรษารวม สาม รูป มีพระอธิการประดิษฐ์ทิตสัจโจ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระอธิการประดิษฐ์ได้ประสบอุบัติเหตุไฟฟ้าช็อต ขณะนำชาวบ้านบำเพ็ญประโยชน์พัฒนาวัด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ส่งผลให้แพทย์ต้องตัดแขนและขาทั้งสองข้างเพื่อรักษาชีวิต โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดแพร่ เมื่อความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท จึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมพระอธิการประดิษฐ์ณวัดเวียงตั้ง และทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์จวบจนปัจจุบัน